อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปกาธัมมาวิปกาธัมมธัมมาเนววิปกานา
วิปกาธัมมธัมมา
อุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทา
นิยาธัมมาสังกิเรต
สังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา
อสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา
สาวิจกา
สาวิจาราธัมมาอา
วิจกาวิจรามตาธัมมาอาวิจกาวิจราธัมมาปีติสหคตาธัมมาสุขาสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมา
ทัศเนทัศเน
ทัศเนนะปหาตปาธัมมาเน
ภาวนา
ยปหาตปาธัมมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตปาธัมมาทัสเนนะปหาตปเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตปเหตุ
กาธัมมา
เนวทัสเนนะนภาวนายปหาตปเหตุกาธัมมา
อ่า
อาจยคามิโนธัมมา
อาปัจจยคามิโนธัมมา
นี่
เนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขาธัม
เสขาธัมมาปริตาธัมมา
มหคตาธัมมาอปมนาธัมมาปริตารมนาธัมมมหคตารมนาธัมมาอปมนารมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา
มิสตา
นิยตาธัมมาสัมมตานิยตาธัมมาอานิยตาธัมมามคารมนาธัมมามคเหตุกาธัมมามคาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปนาธัมมาอติตารมนาธัมมา
อนาคตารม
นาธัมมาปัจจุปนารมนาธัมมา
อติตา
อัจตาธัมมาพหิทาธัมมาอัจตาพหิทาธัมมา
อติตารมนา
รมนาธัมมาภหิทารมนาธัมมาอสตาภหิทาร
มนาธัมมาสานิตสนสัมปติกาธัมมา
อะ
อานิตสนสัมปติกาธัมมาอานิตสนสัมปติกาธัมมาภาเวสันติติกัง
เมตัญจะ
เมตัญจะสัพ
สัพพะโรกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปาริมานังอุตังอโตจติริยัญจะอาสัมปตังอเวรังนาสัพพะติทัญจรังนิสินโนวาสยโนวายวัตสวิคตมิโตเอตังสติงอาทิตย
พรหมเมตัง
วิหารังอิธรรมโหติทินจะอนุปคัมมสีลวัตัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยกิทังนาหิสตุกปะเสยังปุณเรติติ
อนิจจาวัตสังขาราอุปัทวายธัมเมโนอุปาสิตวานิโรสันติเตสังอุปาสโมสุโข
จุดทำให้กระดาษอ่ะ กระดาษ กระดาษ
อนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธัมเมโนอุปัสสิตวานิโรสันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจา
วัตสังขา
ใส่จานฮะนี่จุดใส่จานตัวน่ะ
นนอุปาจิ
อนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธัมเมโนอุ
ขาราอุปาทวายธรรมเมโนอุปาจิตวานิโรสันติเตสังอุปัสสโมสุโข
สัพเพ
สัตตามารันติจะมาริงสุจะมาริสเรตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอตสังสยโย
อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติสโตอเปตาวิญญาโนนิรัทังวะปาริงคารัง
เนี่ยทาเลยโลดบัด
ยะถาวะริวหาปุราปุเรนติสาคารังวะมิวะอิโตทินังเปตันังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมตตุสัพเพปเรนตุสังฆปาจันโทปรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโยวิวาสันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีเลสนิจังวุธา
ปัญจาหิโน
จตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
มัตตสิเม
อากาสิเมยติมิตตาสภะจะเมเปตานังสัพพีนังทัสสะปุเพกตามานุสสารัง
นาหิรุนัง
วาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตนามัทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆเมสุปาริทิตาธิการตังหิตายะ
สทานาโส
อุปธัมปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนาโภสะจักตาอุลาลาภารัญจะภิกขุนามานุปทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอานัปปะกันต
สาธุ
ิ